ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิงหลังล่าสุดเฟซบุ๊กที่ใช้ชื่อว่าทาสลินลีแคซี่พังซูเวนได้ออกมาเผยข่าวเศร้าพร้อมโพสต์รูปของนักแสดงอารมณ์ดีที่รู้จักกันในนามน้าเฉื่อย ระเบิดเถิดเทิง ที่จากไปอย่างสงบแล้วจากโรคมะเร็งปอด โดยเนื้อหาในข้อความระบุว่า สู่ภพภูมิที่ดีนะคะน้าเฉื่อย กอบโชค คล้ายสำริด ระเบิดเถิดเทิง ป่วยเป็นมะเร็งปอด ระยะสุดท้าย กำหนดการงาน เบื้องต้น รถนอนิคหิตโทสระอาวันนีวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลาหนึ่งวัดลาดปลาเค้า สวดอภิธรรม เจ็ด วัน ยกเว้นบางวัน ฌาปนกิจวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณสำหรับการรับชั่วโมง